คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งพื้นที่สู้รบทั่วโลกที่ทั่วโลกตอนนี้กำลังหันไปให้ความสนใจจับตามองกันอีกครั้งหนึ่งก็คือสมรภูมิในกาซาครับหลังจากเมื่อวานนี้อิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่เป้าหมายในกาซาครั้งใหญ่นะครับซึ่งนำมาซึ่งเสียงประณามจากหลายฝ่ายและความกังวลนะครับว่าอาจจะทำให้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะกำลังจะดี น่าจะแย่ลงอีกเรื่อยๆเลยนะครับ
อิสราเอลนี่ให้เหตุผลนะคะว่าโจมตีครั้งใหญ่ครั้งนี้เพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสที่ปฏิเสธเรื่องของการปล่อยตัวประกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งซึ่งการโจมตีระลอกล่าสุดนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ที่ได้เริ่มบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกไปเมื่อเดือนมกราคมแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ไม่ต่ำกว่า400 คนนะคะในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยไม่ต่ำกว่า170 คนค่ะ ชาวบ้านในกาซาซิตี้ทั้งอุ้มทั้งแบกหามคนที่ได้รับบาดเจ็บไปขึ้นรถพยาบาลนะคะท่ามกลางบรรยากาศโดยรอบ เต็มไปด้วยความวุ่นวายแตกตื่นหลังจากที่กองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศ ใส่เป้าหมายในกาซาครั้งใหญ่ช่วงเช้ามืดวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ภาพเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันนี้จริงๆแล้วเกิดขึ้นอีกหลายจุดทั่วกาซานะคะคนจะต้องช่วยกันอพยพคนที่บาดเจ็บออกจากพื้นที่หรือไปเข้าไปรื้อซากปรักหักพังบางคน นั่งร้องไห้อยู่ข้างร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นญาติเป็นคนในครอบครัวที่เสียชีวิตในการโจมตีครั้งนี้ โดยกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ภายใต้การดูแลของกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีช่วงคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น รวมตัวเลขแล้วไม่ต่ำกว่า 404 คนนะคะในจำนวนนี้มีเด็กอยู่ด้วยอย่างน้อย 174 คน ร่างของผู้เสียชีวิตหลายคนยังติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังต่างๆส่วนกองทัพอิสราเอลออกคำสั่งให้ประชาชนในกาซาอพยพออกจากพื้นที่อันตราย โดยเฉพาะบริเวณพรมแดนทั้งหมดของกาซาให้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอพยพไปยังศูนย์พักพิงทางตะวันตกของกาซาซิตี้กับเมืองคานยูนิสค่ะ
Hamas refused offer after offer to release our hostages. In the past 2 weeks, Israel did not initiate any military action in the hope that Hamas would change course.
ด้านเบนจามินเนทันยาฮู แถลงว่าอนุมัติให้กลับมาเปิดปฏิบัติการทาง
Well, that didn't happen. While Israel accepted the offer of President Trump's special envoy,
ทหารในกาซาอีกครั้ง หลังกลุ่มฮามาสปฏิเสธ
Hamas refused offer after offer.
ไม่ยอมปล่อยตัว ประกันที่เหลืออยู่หลายครั้ง การโจมตีครั้งใหญ่ครั้งนี้ในกาซา
Hamas refused offer after offer
เนทันยา ฮูบอกว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ
to release our hostages.
และการสู้รบจะดำเนินต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะบรรลุเป้าหมายในสงคราม
In the past 2 weeks,
ครั้งนี้
Israel did not initiate any military action
โดยอิสราเอลจะ กลับมาสู้รบอีกครั้งอย่างเต็มกำลังและนอกจากนี้ยังเตือนชาวปาเลสไตน์ใน
in the hope that Hamas would change course.
กาซาให้เลี่ยงการติดต่อ
Well, that didn't happen.
ใดๆกับกลุ่มฮา
While Israel accepted the offer of President Trump's special envoy, Steve Witkoff,
มาส หลีกหนีให้พ้นจาก อันตรายต่างๆและ กล่าวขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่
Hamas
ให้การสนับสนุนอย่างเสมอมา
flatly refused to do so.
ส่วนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลแถลงว่าสถานการณ์ที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะกลุ่มฮามาสไม่ยอมรับข้อเสนอขยายระยะเวลาการหยุดยิงระยะแรกและไม่ยอมปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ซึ่งอิสราเอลจะเดินหน้าใช้กำลังทางทหารและจัดการกลุ่มฮามาสอย่างเข้มข้นมากขึ้น เช่นเดียวกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลที่ระบุว่าเนื่องจากไม่มีการปล่อยตัวประกันอิสราเอลก็เลยไม่มีทางเลือกอื่น
Hamas rejected two
นอกจากต้องกลับมาปฏิบัติการทางการทหารในกาซาอีกครั้งหนึ่งนะ
concrete mediation proposals
คะ
presented by the U.S.
ส่วนโฆษก
Special Envoy Steve Witkoff.
สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐในขณะเดียวกันก็มีท่าทีออกมาเช่นกันบอ
Israel agreed
กว่าฮามาสเนี่ย
to these mediation proposals.
สามารถปล่อยตัวประกันเพื่อขยายระยะเวลาหยุดยิงออกไปได้แต่เลือกปฏิเสธและเลือกที่จะให้เกิดสงครามแทน โดยขณะเดียวกันสำนักข่าว AFP รายงานอ้างข้อมูลจากผู้นำกลุ่มฮามาสระบุว่าการโจมตีของอิสราเอลระลอกนี้ถือเป็นความพยายามทำลายข้อตกลงหยุดยิงและบีบให้กลุ่มฮามาสยอมแพ้พร้อมระบุด้วยว่าสหรัฐรู้เห็นเป็นใจในการยกระดับความรุนแรงระลอกนี้ค่ะ การโจมตีของอิสราเอลครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงระยะแรก 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะแน่นอนว่าเรียกเสียงประณาม จากหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนซาอุดิอาระเบียกาตาร์ฝรั่งเศสรัสเซีย และอิหร่าน โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านระบุว่าสหรัฐต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อการโจมตีครั้งนี้ ส่วนตัวกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสอย่างอียิปต์เนี่ยออกมาประณามการโจมตีของอิสราเอล ระบุว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกยับยั้งการรุกรานของอิสราเอลทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้ตะวันออกกลางต้องกลับเข้าสู่วงโคจรของความรุนแรงอีกครั้ง ด้านสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติระบุว่า ตกใจต่อเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นและการที่อิสราเอลหันไปใช้กำลังทางทหารเพิ่มขึ้นก็จะยิ่งทำให้ชาวปาเลสไตน์ที่เผชิญความเลวร้ายอยู่แล้วต้องประสบความทุกข์ยากลำบากเพิ่มมากขึ้นไปอีก ส่วน ผู้นำกลุ่มฮู
We are horrified by last night's Israeli and airstrikes and shelling in Gaza,
ตี ระบุว่าจะใช้ มาตรการทั้งหมดเดินหน้าต่อต้าน ศัตรูอย่างอิสราเอลและให้ คำมั่นว่าจะ
which killed hundreds, according to the Ministry of Health in the Strip.
สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ อย่างไม่ลดละเช่นกัน จะยกระดับการต่อต้านอิสราเอลเพื่อตอบโต้การโจมตีกาซาอย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันกลุ่มฮามาสยังมีตัวประกันที่จับเอาไว้ทั้งหมด
This will add tragedy onto the tragedy.
59 คนจากทั้งหมด 250 คนที่จับไปในวันที่สงครามเปิดฉากขึ้น 7 ตุลาคม 2023 นะคะในจำนวนที่ยังหลงเหลืออยู่ในกาซาสำหรับตัวประกันนี้อิสราเอลประเมินว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ประมาณ 24 คน ขณะที่เหตุผลที่ผู้นำอิสราเอลตัดสินใจโจมตีกลุ่มฮามาสในกาซาอีกครั้งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่แต่ว่านักวิจารณ์บางส่วนมองว่าเป็นความพยายามของเขาที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากวิกฤตการเมืองที่อยู่รอบตัวเองที่กำลังเป็นปัญหาจะเรียกว่าปัญหาส่วนตัวก็ได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดคือ ข้อถกเถียงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสว่าใครต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลว ของข้อตกลงหยุดยิงระลอกนี้ ซึ่งการเดินหน้าปฏิบัติการในกาซาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย บางคนมองว่าส่งผลดีต่อเนทันยาฮูในแง่การเมือง เพราะเมื่อช่วงเช้าวานนี้พรรค Jewish Power ที่เป็นพรรคขวาจัดประกาศจะกลับมาร่วมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งในนั้นสมาชิกคนสำคัญที่หลายคนรู้จักก็คืออิตามะเบนกวีอดีตรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติอิสราเอลก่อนหน้านี้ลาออกไปจากความไม่พอใจที่ไปทำข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสตอนนี้ก็หันกลับมาจับมือกันถือว่าสำคัญต่อเนทันยาฮูและรัฐบาลอิสราเอลอย่างยิ่งนะคะเพราะว่ากำลังผลักร่างงบประมาณชุดใหม่ให้ผ่านให้ได้แล้วก็นอกจากนี้ปฏิบัติการเมื่อวานนี้อาจจะเป็นความพยายามครั้งเดียวในการบังคับให้ฮามาสยอมรับข้อตกลงบนโต๊ะเจรจาแต่ก็อาจจะเป็นสัญญาณของการเริ่มต้น การต่อสู้อันดุเดือดระลอกใหม่ได้นะคะก็สร้างความกังวลเป็นอย่างยิ่งให้ชาวกาซากับครอบครัวตัวประกันชาวอิสราเอลด้วยเหมือนกันเพราะว่าชาวอิสราเอลเองถ้าสื่อไปถามก็จะเสียงแตกเหมือนกันหลายคนก็เป็นห่วงว่ารัฐบาลทำแบบนี้แล้วตัวประกันจะเป็นยังไงนี่เหมือนสละชีวิตตัวประกันที่เหลือเลยนะเหมือนจะไม่มีทางรอดแน่นอนขณะที่บางคนก็มองว่ากลุ่มฮามาสก็ต้องจัดการ
ครับแล้วก็ต้องติดตามท่าทีจากผู้คนทั่วโลกด้วยนะครับก็เริ่มมีรายงานว่าในหลายจุดเริ่มมีการประท้วงแล้วอย่างในนิวยอร์กเองหลังจากที่มีปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นของอิสราเอลก็เริ่มมีการรวมตัวกันแล้วก็ประท้วงอิสราเอลแล้วเหมือนกันนะครับนี่เป็นเรื่องราวในต่างประเทศเช้าวันนี้นะครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับคุณวินิษฐาครับ
ขอบคุณค่ะ